โน๊ตอุดมลงพื้นที่พัฒนาโรงเรียนชนบทค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเขาคนนี้เองเนี่ยช่วยเหลือมาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ พัฒนาโรงเรียนแบบเล็กๆในแถบชนบทให้มีความเจริญมากขึ้น ทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กเหล่านั้น รวมถึงผู้ปกครองมีความสบายและไม่ตึงเครียดค่ะ ล่าสุดนี้โน๊ตอุดมและทีมงานเข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนบ้านนางิ้ว ประชาสามัคคีค่ะ ขาดแคลนทางด้านของทรัพยากรและงบประมาณ ครูผู้สอนและนักเรียนได้รับคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียมกับโรงเรียนในอำเภอ โรงเรียนบ้านนางิ้วประชาสามัคคีเป็นโรงเรียนที่รวบรวมเด็กยากจนพิเศษของหมู่บ้านเอาไว้ค่ะ มีคุณครูผู้หญิงเพียงแค่ 6 คนที่คอยดูแลทั้งโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยก็มีค่าอาหารวันละประมาณ 900 บาท ต่อนักเรียนทั้งหมด ตกหัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 20 บาทค่ะ ตัวของโรงเรียนนั้นก็มีความเก่าและทรุดโทรมเป็นอย่างมาก น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำที่มีตะกอนแดง บางวันไหล บางวันไม่ไหล ห้องน้ำก็ทรุดโทรม ไม่มีประตู น้ำก็ไม่ไหล อาคารเรียนก็เก่าทรุดโทรม มีไฟใช้งานได้ดวงเดียว พื้นไม้ก็ผุพัง ครูจึงต้องช่วยงานแม่ครัวในการเตรียมอาหารประจำ รวมไปถึงมีบุคลากรไม่เพียงพอ ครูเป็นอัตราจ้างยังได้เงินเดือนเพียงแค่ 3,000 บาท ซึ่งเป็นเงินจากผ้าป่าของปีการศึกษาที่แล้ว ตอนนี้เองงบประมาณก็กำลังจะหมด ทางผู้ใหญ่บ้านก็สนับสนุน โดยเอาเงินกองทุนหมู่บ้านมาให้ยืมก่อน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนค่าจ่าย ค่าจ้างให้กับโรงเรียน หลังจากที่รับเรื่องทั้งหมดแล้วโน้ตเองก็ได้เข้ามาพัฒนาโรงเรียนอย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งซ่อมระบบน้ำและทุกระบบทั่วโรงเรียน ต่อเติมสร้างห้องสมุด ห้องพยาบาล ใต้อาคารหลังเก่า รื้อและซ่อมอาคารอเนกประสงค์ ซ่อมห้องน้ำให้ได้ใช้งานได้ครบทุกห้อง สร้างสนามเด็กเล่น พัฒนาเล้าไก่ เติมไก่เข้าไป รวมไปถึงเดินระบบไฟให้โรงเรียนทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาห้องครัว เติมเตาแก๊ส เปลี่ยนตู้เย็น เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ให้ใหม่ถึง 10 เครื่อง รวมไปถึงเปลี่ยนโต๊ะให้กับนักเรียนใหม่ทั้งโรงเรียน สุดท้ายเอง โน๊ตอุดมยังช่วยออกค่าใช้จ่ายในการจ้างครู อัตราจ้างที่ได้จากชุมชนเดือนละ 3,000 บาท โดยทางด้านโน้ตเองจะโอนให้เดือนละ 10,000 บาทอีกด้วย หลังจากที่คลิปทางด้านของโน๊ตอุดมถูกเผยแพร่ไป เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลพลังบวกที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนอย่างมากมายค่ะ ในคลิปนี้ก็มีติดตามมากถึง 540,000 ครั้งแล้วค่ะ มีคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณในความใจบุญ และความอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รวมไปถึงให้กระทรวงศึกษาธิการเข้ามาเห็นความลำบากของนักเรียน คุณครู เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียนในแถบชนบทบ้าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ไป ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยค่ะ